มือแรกอย่าลืมนะครับอยู่บ้าน
สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวัง
นะครับสวดเป็นตามมงคลฉะนั้นก็เรียนเชิญพี่น้อง
มางานศพหลานชายค่ะ
นะครับประมาณ 6 โมงเนาะ6 โมง 6 โมงนะครับเรียนเชิญพี่น้องทุกท่านไปร่วมรับฟัง
นี่นะคะก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
สวดปริตรมงคลนะครับ ผู้บ่าวเฮาเด้อผู้บ่าวเฮา เก็บโตตรงนี้เด้อผู้บ่าวเด้อ ทีมงานว่าพี่เบานุก ผู้แม่ผู้นี้ก็เก็บผ้านี่แหละพวกเขาเฮ็ดไว้นี่แหละนะครับ
หลานชายค่ะ ยังเด็กอยู่อายุ 22 ปีค่ะ เสียชีวิตกระทันหันค่ะ ก็เลยมางานศพค่ะ ก็จะนี่ค่ะดูรายละเอียดตรงนี้นะคะ
ก็ พิธีกรรมต่อไปก็คือการนะครับล้างหน้าศพนะครับ ตอนนี้ทาง ด้านเจ้าภาพญาติๆนะครับก็กำลัง จัดเตรียมนะครับ ลำดับถัดไปก็จะนิมนต์นะครับพระคุณเจ้านะครับ ล้างหน้าศพ ญาติท่านไหนที่อยากนะครับดูหน้าเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็ ขึ้นไปดูได้เลยนะครับ
เออ อยู่บุญอยู่ทั้งบุญบุญน้ำมันนะ เออนุ่ม นุ่ม
ในนามตัวแทนเจ้าภาพนะครับ ก็ต้องนะครับกราบขอบพระคุณนะครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับฌาปนกิจนะครับ ของ นายอะตอม สันนิธิปิยวัฒน์นะครับ หรืออะตอมนะครับ หากสิ่งใดนะครับ บกพร่องนะครับด้วยจำกัดเวลาและสถานที่นะครับทางเจ้าภาพนะครับ ก็ต้อง กราบขออภัยแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นะครับ หลังจากนี้นะครับก็ เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ไปรับประทานอาหารที่บ้านนะครับ แล้วก็สวดให้คนด้วยนะครับในตอนเย็นนะครับ สำหรับ ผมเองนะครับก็ต้องกราบขออภัยนะครับในความที่ ประสบการณ์ยังไม่ถึงนะครับ เรื่องของการเป็นพิธีกรทางด้านศาสนานะครับ หากผิดพลาดประการใดนะครับ